ผู้ป่วยมะเร็งช่วงที่ทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะ สามารถทานน้ำผลไม้แบบกล่องแบบนี้ได้ไหมนะคะพาสเจอไรซ์แบบนี้ได้ไหมนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ ในช่วงที่เราทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะ น้ำผลไม้แบบกล่องหรือน้ำผลไม้สำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะ ถ้าอยากทานทานได้นะคะ จะได้ช่วยให้สดชื่นได้นะคะ เพิ่มน้ำตาล เพิ่มวิตามินให้กับร่างกาย แต่สิ่งที่เราต้องพึงระวังคือน้ำผลไม้แบบกล่องแบบนี้ที่เป็นน้ำผลไม้เข้มข้นแบบนี้นะคะ อาจจะมีน้ำตาลแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะ นอกจากจะมีน้ำตาลแฝงแล้วนะคะ ก็อาจจะมีสารกันเสียวัตถุกันเสียอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นถามว่าทานได้ไหม ทานได้แต่น้อยไม่บ่อยนะคะ ทานพอให้หายอยากพอให้สดชื่น แนะนำทานเป็นผลไม้จริง ๆ ดีกว่า เราจะได้รับไฟเบอร์นะคะ ได้รับวิตามินแร่ธาตุที่ดีกว่านะคะ แต่ถ้ามันหาไม่ได้จริง ๆนะคะ แล้วอยากทานมันเพลียมันอยากทานเพื่อความสดชื่นนะคะ ทานอะไรไม่ลงเลยตอนนี้แล้วทานตัวนี้ได้ไหมทานน้ำผลไม้ที่เป็นกล่องแบบนี้ได้ไหมทานได้นะคะ แต่อย่าทานบ่อยจะดีที่สุดค่ะทานเป็นผลไม้สดดีกว่านะคะ